ใจจริงอ่ะผมอยากถ่ายเต้นเป็นคนถ่ายนะกลับกันเพราะว่าเรามองว่าเราดูแบบศิลปินต่างชาติมาเยอะแล้วเราเห็นมุมกล้องที่ว่าถ่ายเต้นเนี่ยจริงๆท่าเต้นมันมันคือการลูกเล่นนะครับถ้ามันเล่นคล้องกับกล้องได้ดีอะไรเงี้ยเรามองว่ามันน่าสนใจแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาตรงนี้มาอะไรเงี้ยมีโอกาสก็อยากจะแบบไปถ่ายให้แบบเด็กยุคใหม่เด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเรามองว่ามันน่าจะช่วยส่งเสริมให้ T-Pop ไปได้ไกลด้วยครับผม
งานต่อๆไปของเรา อยากจะมีอะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับ dance หรือว่า
อ๋อ
ซิงเกิลหรืออะไรเงี้ยไหม
ครับก็ก็คือจริงๆแล้วตอนที่เราออกเพลงเราก็ออกเพลงเต้นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเต้นเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเพลงหรือเป็นซิงเกิลเท่านั้นสุดท้ายผมก็ยังมี YouTube ของตัวเองที่ทำออกมาเป็นเต้นบ้างหรือแม้กระทั่งสอนเต้นก็สอนมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเรารู้ว่าเราชอบเต้นแหละมันเป็นเหมือน key ที่เราชอบอย่างเงี้ยฮะก็อะไรก็ได้ที่เป็นเต้นจะเป็นเต้น cover หรือว่าจะเป็นเต้นการไปเรียนเต้นทุกอย่างเนี่ยให้มันอยู่ในใจเราเพราะมันอยู่ในสายเลือดความเป็นเต้นเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลงานหลังจากนี้ก็น่าจะได้เห็นอะไรเกี่ยวกับเต้นมากขึ้นครับผมใช่ครับ
เพลงอยากทำอะไรอะกั้งจริงๆเราทำมาเยอะแล้วเนาะ
ใช่แต่ใจจริงอ่ะผมอยากทำ <laughs> อันนี้แบบลึกๆแบบที่ทุกคนไม่รู้แล้วกันผมอยากถ่ายเต้นเป็นคนถ่ายนะ กลับกันเพราะว่าเรามองว่าเราดูแบบศิลปินต่างชาติมาเยอะแล้วเราเห็นมุมกล้องที่ว่าถ่ายเต้นเนี่ยจริงๆท่าเต้นมันมันคือการลูกเล่นนะครับถ้ามันเล่นคล้องกับกล้องได้ดีอะไรเงี้ยเรามองว่ามันน่าสนใจแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาตรงนี้มาอะไรเงี้ยมีโอกาสก็อยากจะแบบไปถ่ายให้แบบเด็กยุคใหม่เด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเรามองว่ามันน่าจะช่วยส่งเสริมให้
อ่า
T-Pop ไปได้ไกลด้วยครับผม
อืมคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งคือไม่ใช่คนที่ให้คนอื่นถ่ายแล้ว
ใช่ใช่คือคืออยากเป็น direct ภาพในเชิงของกราฟิกด้านนั้นมากกว่าเพราะเรามองว่าอย่างเราถ่าย เอ็ม วี เองอะฮะล่าสุดผมเพลงจับจูบที่วันนี้จะมาโชว์เนี่ยนะครับเป็นเพลงที่เราเรามองเรื่องภาพอะไรเรื่องเต้นเองแล้วเราก็รู้ว่าเอ้ยมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่เราจะพัฒนาได้ซึ่งเราไม่ได้ต้องการจะให้เป็นเราคนเดียวเท่านั้นที่ต้องแก้ภาพนั้นให้ได้ดีแต่เราเห็นแล้วว่าตอนนี้แม้กระทั่งวงหลายๆวงในประเทศไทย T-Pop เนี่ยมี dance เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าถ้าเราสามารถดันศักยภาพเด็กช่วยขึ้นไปอีกเหมือนวงเกาหลีที่มันดีเนี่ยเพราะมุมกล้องก็ดีมากด้วยอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่แค่เด็กเก่งครับผมผมก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถมาเติมเต็มตรงนี้ได้ก็น่าจะทำให้ T-Pop ไปได้ด้วยอันนี้เป็นแบบ point ใหม่ๆที่ไม่เคยบอกใครที่ที่กำลังนึกอยู่เหมือนกันครับผม
อันนี้มองภาพเหมือนเรามองภาพใหม่แล้วเนาะเราไม่ได้มองแค่ว่าเราไปถ่ายแล้วเรามองถึงขั้นตอนของมันแล้วอะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าผมว่ามันโตขึ้นแหละแต่คือคำว่าโตขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราโตไปทางไหนถูกไหมฮะคือข้างหน้าผมก็ทำมาสักพักแล้วแต่ถามว่าจะหายไปไหมไม่มีทางหายมันเป็นสิ่งเราชอบยังไงเราก็ต้องออกมาเต้นอยู่แล้วแต่เบื้องหลังที่เราทำได้มันเป็นข้อเรียนรู้ใหม่ๆกฎใหม่ๆที่เราอยากจะลองไปแตะมากกว่าครับผม
จะลองกับ เอ็ม วี ใครเป็นอย่างแรก
ตอนนี้ยังไม่มีฮะ ก็ <laughs> คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนว่าอยากทำแต่ว่าผมว่าอาจจะไม่ต้องมองถึง เอ็ม วี แหละแต่ก็มีคุยไปบ้างนะว่าแบบว่าเออพี่ที่รู้จักในเครือแกรมมี่กันเองนั่นแหละฮะแล้วก็แบบว่าเออพี่ผมไปช่วยดูได้นะ
เรื่อง dance เรื่องไฟเรื่องอะไรนะมุมกล้อง
ตอนซ้อมตอนเรื่องเต้น ผมผมมองในเรื่องของแบบเรื่องลุคเรื่องเต้นอะไรอย่างงี้ด้วยครับอย่างเช่นว่าน้องคนเนี้ยเขาเต้นเก่งนะแต่เขาขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราเราในฐานะที่เป็นคนคนนั้นที่เคยแสดงเราจะรู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มองเหมือนกันว่าเออมีโอกาสก็อยากไปไกด์อะไรอย่างงี้ด้วยครับผม